เชียงราย จับขบวนการขนคนจีนเข้าเมืองผิดกฎหมาย สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงราย ภายใต้นโยบายของพลตำรวจโทภาณุมาศ บุญญลักษม์ ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง และพลตำรวจโทพันธนะ นุชนาถ รองผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ดำเนินการปราบปรามกลุ่มคนร้ายข้ามชาติ และการลักลอบขนคนเข้าเมืองผิดกฎหมาย เพื่อป้องกันภัยคุกคาม และรักษาความสงบเรียบร้อย เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมา พลตำรวจตรีเกษกาจ นิลประดับ ผู้บังคับการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ห้า สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองเชียงราย ร่วมกับตำรวจท่องเที่ยว จับกุมผู้ต้องหา หก รายได้แก่ หนึ่ง นายทักดนัย ปริยาภัทวารี แซ่ย่าง อายุ สามสิบหก ปี สัญชาติไทย สอง นายเลากี แซ่ย่าง อายุ สี่สิบสี่ ปี สัญชาติไทย สาม นายเหยาจี้ อายุ สี่สิบสี่ ปี สัญชาติจีน สี่ นายเถาจินหัว อายุ ยี่สิบ ปี สัญชาติจีน ห้า นายหนิงเต๋อซาน อายุ สามสิบ ปี สัญชาติจีน หก นายหลงอยู่ถง อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สัญชาติจีน สำหรับของกลางรถยนต์ สอง คัน โทรศัพท์มือถือ สอง เครื่อง เอกสารเติมน้ำมัน สิบแปด รายการ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งข้อหาผู้ต้องหาชาวไทย ร่วมซ่อนเร้นและช่วยเหลือคนต่างด้าว ให้พ้นการจับกุม ส่วนผู้ต้องหาชาวจีนลักลอบเข้าเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาต สาเหตุกรณีพฤติกรรมในการจับกุมครั้งนี้ เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากกงสุลจีนที่จังหวัดเชียงใหม่ ว่ามีนักท่องเที่ยวชาวจีน ร้องขอความช่วยเหลือจากบ้านพักในอำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงราย หลังการตรวจสอบพบผู้ต้องหาชาวจีนลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย โดยรับว่าถูกหลอกให้ไปทำงานในประเทศลาว และต้องการหลบหนี ผู้ต้องหาชาวไทยยอมรับว่าเคยขนคนต่างด้าวลักลอบเข้าเมืองมาแล้วประมาณ สี่ ครั้ง โดยได้รับค่าจ้างครั้งละ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท หลังการสอบสวน เจ้าหน้าที่นำตัวผู้ต้องหาไปดำเนินคดีที่สภ.เวียงชัย และจะขยายผลจับกุมผู้ร่วมขบวนการเพิ่มเติมต่อไป ภาพข่าวสันติวงศ์สุนันท์ หัวหน้าศูนย์ข่าวอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย รายงาน